สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับวันนี้มาดูเทเลอร์ สวยๆ สุพรรษาทีมงานมั้ง นี่ครับกระจกไอยุ่น มีหมวกด้วย เป็นด็อกกี้ครับ โอ้แต่ง นี่ครับสวยเลย เฟส2ครับ ถือว่า สุดยอด เดี๋ยวมาดูในบ่อเลยครับ โอ้
โตเลยครับสวัสดีนะครับ
เกือบรอครับ เดี๋ยวมาดูข้างล่างดีกว่า ดูใกล้ๆเลย
เอาลั่นๆเลย งานต่อครับจัดหนักจัดเต็มครับกับทีมงาน
เดี๋ยวจะนั่งถ่ายตรงนี้แหละใกล้ๆ อยู่กับมาร์คทรีครับ เป็นงานเหมาครับโอ้เจาะไม่เข้าเลย
โต้มาร์ค
มีแต่หินครับ เดี๋ยวมาดูการใส่กันงานเหมาอีกทีมงานหนึ่งครับ
อันแรกครับ ผ่านครับ
คันนี้น่าจะดังครับหม้อก๋วยเตี๋ยวใหญ่ๆ
มาแล้วไอ้ที่
โอ้วันนี้ลมแรงมากเลยครับเหมือนฝนจะตก
เนี่ยตีละทีมเดินรถร้อง หน้ามีอีก
เป็นงานเหมาครับงานใส่เยอะๆอยู่โซนสุรินทร์ครับ โอ้ แบบนี้สบายเลยครับงานเหมาเจอเป็นก้อนๆอย่างนี้ เต็มเร็ว น่าจะเจาะได้แค่นี้แหละครับลึกความลึกได้แค่นี้แหละ เจาะลงไปไม่ได้อีกแล้ว น่าจะเจอแต่หิน
เอ๊ะบ่เป็นเสียงไม่รับ
เดี๋ยวมาดูการขึ้นบ่อแบบลั่นๆ สติกเกอร์ อีสานใต้ดำแต่งนี่ ในเขตสุรินทร์นี่ มีเกือบทุกคันครับ ของเสียอัน
หนักๆเลยนะนี่
มาดูเขาจัดเต็มจัดหนัก งานเหมา มีการรีดอีก นี่รีดเลยครับ ให้มันเสมออ่ะ ไปได้เดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะแปรนไหม
ต่อเลย
อ่ะใส่อีก อ่ะไปแล้วครับ ลั่นลั่น โอ้ เดี๋ยว โอ้ สุดยอดเลย นี่ครับแมคโครก็ใช้ โกบิโก้ มาร์ค3ช่วงรอ6ล้อก็ เจาะกันเลยครับ โอ้ ทรมานรถเหลือเกิน แข็งมากครับ เจอ ดินหินอย่างนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูมุมบนกันบ้างครับ กี้ดูมุมล่างแล้ว มาแล้วร็อกกี้ นี่ร็อกกี้195คันนี้ เดี๋ยวมานับตักดูว่าเขาใส่กี่ตักครับ นี่ตักแรกแล้ว นี่ตักที่สองครับ เป็นงานเหมาครับ โซนสุรินทร์มีแต่งานเหมา งานเที่ยวไม่ค่อยมีเท่าไหร่ โอ้ แข็งมากเลย แบบนี้เปลืองน้ำมัน โอ้ มาเป็นก้อนเลยครับ ก้อนใหญ่เลย นี่ เอาแบบนี้ยังไม่เอาครับ เอาไว้ก่อน โอ้เป็นแผ่นใหญ่เลยครับ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเอาไปทีหลังครับ อ่ะเต็มแล้ว ออกตัวได้ อ้าวทำไมไม่ไป โอ้ รอรอบ โอ้ เอาแล้วครับ ลั่นเลย ไหวไหม โอ้ ไหวครับ นี่ครับ ก็เป็นก้อนๆเมื่อกี้เอามาทำอะไร เดี๋ยวมาดู ยังไงมันเป็น หินแบบละเอียดละเอียดหน่อย มาอีกคันแล้วครับ ไม่กล้า เครื่องเท่าไหร่ไม่รู้เลย เอาไม่กล้าครับ เครื่องเท่าไหร่ไม่รู้ ใส่เยอะๆไปเลย เอาอยู่มุมบนนานแล้วเดี๋ยวเราไปดูมุมล่างกันดีกว่า ไปดูใกล้ๆเลย นี่ครับมุมล่าง มุมสวยๆ อันนี้กระจกไม่เยอะครับ ใส่หมวก ไฟด้านบนเพียบเลย น่าจะไม่ชอบกระจกเยอะ โอ้ใส่ก้อนหินมีแต่ก้อนใหญ่ๆ
ตาคนนี้แม่จะเท่เลยแม่จะมีพ่อเลย โอ้ แม่จะมีพ่อเลย ไม่นั่นหรอกมั้งนี่ ตาเดินขนาดนี้มันลั่น
งานเหมาต้องใส่เยอะๆครับ ถ้าใส่ไม่เยอะ ขาดทุน ทั้งแมคโครทั้งหกล้อครับ ก็คือต้องใส่เยอะๆ เยอะเท่าไหร่ได้ยิ่งดี เอารีดไปอีกกดลงไปครับ นี่ ไม่ให้มันหล่นตามทาง รีดซ้ายขวา ป้องกันไว้ครับ เอาน่าจะได้แล้วไป โอ้ยออกตัวนิ่มๆเลย สบายๆเลยครับ เครื่องอะไรไม่รู้ น่าจะเครื่องใหญ่ ไม่ต้องมีเสียงครับ เดี๋ยวมาดูมุมนี้บ้างครับ ดูหลายๆมุมหลายๆช็อต โอ้ลึกเหมือนกันครับ ประมาณ 5-6 เมตร หรือว่า 7-8 เมตรนี่แหละ ลงทีละชั้นทีละชั้นครับ อันนี้น่าจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วมั้ง เพราะว่าทางเริ่มชันแล้วครับ มาแล้วครับเดก้า โอ้สีอะไรเนาะนี่ นี่ครับสีดำม่วง <laughs> โอ้หม้อก๋วยเตี๋ยวครับขนาด 8 นิ้ว ถึง 10 นิ้ว มาดูคันนี้ครับจะลั่นไหม
โอ้ยลมจะแรงไปไหนเนี่ย
ลมแรงจริงๆครับ ฝนจะตก อย่าเพิ่งตกตอนนี้นะครับเพราะว่ากำลังถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยว FC ไม่ได้ดูกัน <laughs> นี่ดัม Green มาถึงโซนสุรินทร์เลยครับมาไกลครับมาจากบุรีรัมย์ครับ วันนี้จะอยู่สุรินทร์ประมาณ1 วันเต็มๆครับ มาดูรถโซนสุรินทร์บ้างเป็นยังไงมีแต่ลั่น
โอ้ร็อกกี้ แมว
ใส่เยอะๆไปเลยครับจะได้ฟังเสียงแปร๊ดๆหน่อย โอ้จัดเต็มเลยครับคันนี้ เอาแบบลั่นๆไปเลย
อันนี้ลั่นแน่เชื่อพี่
บีบให้มันอยู่ข้างในเยอะๆครับวิ่งเข้าเมือง อ้าวลั่นแล้ว นี่เลยครับลั่นๆเลย อันนี้ร็อกกี้ครับ กันชนถอดออกเลยไม่ต้องใส่ ดูเท่ดีเหมือนกันครับ ใส่ไปเลย ใส่ก้อนใหญ่ๆไปเลยครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วงานเหมา จะได้เต็มเร็วๆครับ นี่ครับโซนสุรินทร์สังเกตดูครับ จะมีหมวกแบบนี้แหละ หรือว่า เขาเรียกอะไร ตัวบนหลังคา หมวกหรือเปล่าหรือตัวต้านลมหรืออะไรยังไง ดำกรีนยังไม่รู้ครับสุรินทร์จะเจอเยอะครับ แบบนี้ แต่โซนบุรีรัมย์จะไม่มีติดครับบนหลังคา บนหัวเก๋ง
มาเต็มแล้ว
โอ้ใส่เยอะแท้
โอเคคนขับจะ วิ่งข้าง
เอา ไปได้ครับ โอ้หนักน่าดู ลั่นเหมือนกัน โยกเยกเลย อันนี้คันสุดท้ายครับ คันแรกและเป็นคันสุดท้าย มาดูอีกรอบหนึ่งครับคันนี้ ลั่นลั่น กับหม้อก๋วยเตี๋ยวใหญ่ๆ เกือบเต็มแล้วครับ เกือบได้ออกแล้วเกือบได้ฟังเสียงลั่นๆแล้ว อ้าว รีดเลย กดเลยครับนั่นแหละ ด้านบนด้วย
ไม่มี
แล้วด้านข้างเล็กน้อยครับ
ไมโครนี้มีแต่ไหม
แต่งให้มันเรียบร้อยครับเดี๋ยวออกไปหล่น
มีไม่อยาก
ข้างทาง ไปได้ครับ แปรแล้ว โอ้ แปรเลยครับ อ้าวคันนี้คันสุดท้ายครับขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องหกล้อดั้ม Green ครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ